สวัสดีน้าสีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ฝันว่าจังไดก่อนงวดก่อนคือได้ยินว่าได้ทั้งรางวัลเอาหยังก่อนลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวถือทั้งเลข
โอ้ ลูกสาวได้
โอ
เลขท้ายลอตเตอ้รี่สามตัวเจ้าของได้เลขบนศูนย์หกซื้อเลขฝาโลงน้องชาย
อื
เลขน้องชายก็ถึงมาสามสี่งวดนั่นล่ะพศเกิดก็ออกแล้วพศตายก็ออกแล้วเลขฝาโลงก็ออกแล้วอายุมันก็ออกแล้ว
ม วันนี้มาฝันจังไดบัดนี้
ยัง ยังยังแต่สองเจ็ด
สองเจ็ดนี่แม่นหยัง
อันมือตาย
โอ้มื้อเพิ่นตายวันที่ยี่สิบเจ็ด
แม่น
บัดนี้คือว่ามักเลขสองเจ็ดซะบ่บัดนี้
กับลูกสาวฝันว่าหน้าเพิ่นมันนอนตายนอนอยู่ใต้คันไดนี่ยิ้มเปื่อยๆไผปลุกก็บ่ตื่น
อันนี้คือความฝันนี่นอนบ่แม่นตาย
บ่
แต่ว่าความจริงเนี่ยเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
แม่นเพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้เพราะถือนำเพิ่นมาหลายงวดอยู่
อืม อ๋อก็เลยมักเป็นเลขสองเจ็ดบ่
แม่นมื้อเพิ่นตาย
อืมถ้าสามตัวดีนะสี
ก็ศูนย์สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองก็ซื้อไปพี่น้อง
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
อืม
คือได้ยินว่าอีหยังก็คนมาเต็มเฮือนเต็มซ่านเลยบ่
เออลูกสาวว่าคนมาเต็มบ้านเต็มเฮือนบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
ถ้าแม่นยายศรีฝันเองเนี่ยฟันธงเลยบ้านเลขที่
ฟันธงเลย
เออแต่นี่เจ้าของบ่ได้ฝันเอง
เอาตัวเลขขึ้นให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่แป๊บหนึงเนาะครับผมท่านผู้ชมเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งเก้าสามเนาะให้มักตัวใดชุดใดกะพิจารณาเองงวดของวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดครับผมอ่าฝันเอาฝันว่าจังไดก็บอกให้ละเอียดให้ฟังแหน่เอาลงก่อนเอาลงก่อน
ถ้าที่ถ้าน้องลูกสาวมันฝันมันฝันว่าคนนั้นหน้ามันตายมันนอนอยู่ใต้คันได
อื
เออหน้ามันตายไอ้หมายตาย
ม มายิ้มเปื่อยๆอยู่
ยิ้มไปเปื่อยให้ปลุกกับบูตื่นให้ปลุกกับตื่นมานี่ก็ฝันว่าคนมาเฮือนมาซ่านบักหลายเต็มบ้านอยู่
อื
เออจักไผต่อไผแน่เออก็เลยว่ามือเพิ่นตายบ่ได้ออกนอกนั้นออกเบิดแล้ว
ม นอกนั้นมันออกวันละวันสา
ออกเออพศเกิด
อีหยังแน่ที่มันออกนั่นเกี่ยวกับเพิ่น
กับพศเกิดเพิ่นสองหนึ่งก็ออกแล้วก่อนเพิ่นสิตายเดี๋ยวสักมื้อมันก็ออกสองหนึ่งต่อมาเพิ่นก็มาอันตายก็ยอกออกอายุเพิ่นสี่สิบหกปีงวดงวดเพิ่นตายมันออกสี่สิบหกวันที่สิบหกนั่น
ไอ อืม
ก็เพิ่นตายแล้วก็มาออกหกเจ็ดพศตาย
พศตายก็ออกแล้ว
เออมันนี่พเลขฝาโลงศูนย์หกก็ออกแล้วงวดวังหันก็ถือน้ำเพิ่นสู่งวดอยู่
แสดงว่าน่ะสีตามมาตลอดที่สนิทแม่นบ่เลขเลขอันน้องชายเสียชีวิตนี่
ตามตลอด แม่นยังสองเจ็ดตัวเดียวมันออกเลย
โอ้เหลือสองเจ็ดตัวเดียว
เออ
ถึงว่ามาแข้ง
จังว่ามันบ่ทันออกมันต้องสิออกงวดนี้ล่ะมันมาให้โชคกันล่ะ
เป็นหยังเฮือเฮือใส่ใส่ศูนย์ศูนย์มาแต่ใส่บัดนี้
ก็ตายนั่นดิ
คนเสียชีวิต
แม่น
ก็เลยใส่ให้เป็นศูนย์สองเจ็ดถ้าเพื่อว่าเพิ่นไหนมากสามตัว
แม่น
อ๋อ หนึ่งเก้าสามไม่ใส่บัดนี้
บ้านเลขที่คนมาเฮือนบักหลายลูกสาวฝัน
อืมแต่ว่าคันคันสีฝันนี่
ฟันธงเลยนี่บ้านเลขที่
ฟันต้องมาได้ที่เลย
เออ เจ้าของฝันเองน่ะ
มักแค่แม่นบ่เคยเคยฝันได้อยู่แนวนี้บ่
เออ ได้ฝันเกี่ยวกับอันแอดมินเที่ยงว่าคนไปบ้านเต็มแอดมินเที่ยงบักหลายเลี้ยงคนนั่นก็ยังออกสามสองห้าสามตัวเป๊ะๆเลยก็ยังถือ
เขาสามตัวเลยเนาะปีนั้นเนาะ
แม่นก็ได้สามตัวตรงๆที่เจ้าของซื้อสามสองห้า
อื
บัดนี้ที่เพิ่นสามสองห้าฝันว่าเพิ่นเลี้ยงคนบักหลายไปเห็นไปพ้อเพิ่นพอดีก็ได้ด่าเพิ่นศูนย์ให้เพิ่นบ่เอิ้นกูได้น้อมึงเลี้ยงคนบักหลายหั่นก็ได้มึงบ้านเลขที่ว่าซั่นก็ได้ได้ซาวคูณซาว
ม <laughs> อืม
เออสามตัวตรงน่ะ
โอ้ถึงว่าคันคันฝันเกี่ยวกับเพื่อนนี่สิฟันธงเลยว่าบ้านเลขที่แน่นอน
เออถ้าคน เออแน่นอนคนหลายๆเต็มเฮือนนั่นแม่น
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นลูกสาวฝันเนาะ
อืม
ก็เลยขึ้นมากเป็นสองเจ็ดหลายกว่าเพราะว่ามันได้มาตลอดน้ำเพิ่น
แม่น แม่นเพิ่นให้โชคมาตลอืดน้องชายผู้เพิ่นตาย
อ ม อ๋อเอาเอาโซ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกครั้งหนึงแหน่นี่ครับท่านผู้ชมเจ็ดสองเจ็ดเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อบางคนเพิ่นว่าแคปบ่เป็นได้ว่าซั่นผู้เฒ่าว่าซั่นอ่านให้ฟังนำแหน่บ่เที่ยงก็เลยสิอ่านให้ฟังไว้นำเนาะเจ็ดสองเจ็ดเพราะว่าเพิ่นนอนอยู่ใต้บันไดครับผมเพิ่นนอนอยู่ใต้บันไดคือคนบ่ได้เสียชีวิตได้นอนยิ้มเปื่อยๆอยู่แต่บ่ยอมบอกนำไผว่าซั่นบันไดมีเจ็ดขั้นนาสีก็เลยว่าใส่เจ็ดสองเจ็ดแต่มาคิดได้ว่าเออเราตายไปแล้วแล้วเสียไปแล้วก็ต้องมันก็ต้องเป็นศูนย์ก็เลยใส่เป็นศูนย์สองเจ็ดครับผมบ้านเลขที่ก็คือหนึ่งเก้าสามเนาะไผมักชุดใดตัวใดก็ลองเอาพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะศูนย์สองเจ็ดนี่ก็งามเด้ครับท่านผู้ชม
ให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางเนาะ
แต่เพิ่นให้โชคมาหลายงวดแล้วสี่งวดห้างวดแล้วล่ะ
ตั้งแต่ว่าได้เสียชีวิตก็ได้เสียชีวิตมาแล้วก็ยังได้ต่อมาอีกเรื่อยๆ
ได้ เออ
จนเหลือว่าเลขวันตาย
เออสองเจ็ด
นอกนั้นได้เบิดแล้ว
ได้บ่ล่ะ
<laughs> เอาเนาะครับผมเนาะคงจะถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมก็ตัดเลยเอาเด้อไผมากก็ได้ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง สตาร์ด้า Channel แล้วก็ สตาร์ด้า chanel วี สอง ด้วยนะครับผมกดติดตามทั้งสองช่องนะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมให้ถูกหวยเลยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันจะทุกคนคลิปนี้เพราะเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับนาซีขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า จ้า